DIPPodcast Wealth with Intellectual Property.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมและรับฟังรายการ DIP Podcast อยู่นะคะ วันนี้ episode นี้อยู่กับเราสองคนนะคะ ก็คือเนิร์ดค่ะ
ครับผมนอตครับ
เราสองคนนะคะก็จะมาชวนทุกท่านนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวันทรัพย์สินทางปัญญาโลกในปีพ.ศ. 2567 นี้ ที่มาในธีมทรัพย์สินทางปัญญาและการพัฒนาที่ยั่งยืนมาร่วมกันสร้างอนาคตของทุกคนด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือในปี 2567 นี้ค่ะ กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ มีโครงการการเร่งรัดสิทธิบัตรมุ่งเป้านะคะ หรือว่า Target Patent Fast Track ด้านนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตค่ะ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่เราจะหยิบยกกันมาคุยในวันทรัพย์สินทางปัญญาปี 2567 นี้ว่าทรัพย์สินทางปัญญาสร้างมูลค่าอาหารแห่งอนาคตมุ่งสู่ การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยจะไปด้วยกันได้อย่างไรค่ะ คือองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกเนี่ยหรือว่าที่ชื่อภาษาอังกฤษของเขานั่นก็คือ World Intellectual Property Organization หรือว่าชื่อสั้นๆเลยก็คือ WIPO นะคะขอเรียกว่า WIPO แล้วกัน WIPO เนี่ยเขาเป็นคนกำหนดให้ทุกๆวันที่ 26 เมษายนของทุกปีเป็นวันทรัพย์สินทางปัญญาโลก 1 ปีมี 1 ครั้งค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะก็มาในธีมทรัพย์สินทางปัญญาและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาร่วมกันสร้างอนาคตของทุกคนด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์นะคะ ซึ่ง IP และ SDG เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง เราจะทำยังไงกันดีนะที่จะใช้ทรัพย์สินทางปัญญามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัย มาเป็นอีกหนึ่งกลไกในการผลักดันให้ทั่วโลกที่รวมถึงไทยด้วยเนี่ยในฐานะประเทศสมาชิก WIPO เนี่ยค่ะสามารถใช้ทรัพย์สินทางปัญญาบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในปีคศ 2030 หรือว่าปีพศ 2573 ได้ นั่นก็เป็นที่มาว่าปีนี้เราจะเน้นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG ค่ะ
เป้าหมายที่ 12 เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เราจะพูดถึงใน EP นี้นะครับเป้าหมายที่
ค่ะ
12 ก็คือเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับการสร้างหลักประกันให้มีแบบแผนและการบริโภคที่ยั่งยืนนะครับ
ทีนี้เรามามองอุตสาหกรรมอาหารในกรอบของ SDG ดูบ้างว่าเราจะกระตุ้นความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอาหารได้อย่างไรด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าภาคอุตสาหกรรมอาหารของไทยมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะพี่น็อต
ครับปัจจุบันนะครับภาคอุตสาหกรรมอาหารของไทยนะครับก็มีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ในการปรับปรุงสินค้ากระบวนการผลิตหรือแม้แต่บรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้มากที่สุด กรมเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมร่วมกับ SDG ครับในปีนี้นะครับกรมก็จึงมีโครงการที่เรียกว่าโครงการก็คือหรือโครงการสิทธิบัตรมุ่งเป้าด้านนวัตกรรมอาหาร
ค่ะ ค่ะ สนใจโครงการการเร่งรัด มุ่งเป้าสิทธิบัตรด้านนวัตกรรมอาหารจะเริ่มต้นอย่างไรดี
ครับเริ่มต้นนะครับอย่างแรกคือต้องมีคำขอรับสิทธิบัตรก่อนนะครับ หลังจากที่เรามีคำขอรับสิทธิบัตรแล้วเนี่ยถ้าเป็นสิทธิบัตรนะครับก็จะต้องยื่นขอตรวจสอบนะครับตามมาตรา 29 ไว้แล้วนะฮะในกรณีที่เป็นคำขอรับอนุสิทธิบัตรเนี่ยก็จะต้องยื่นคำขอต่อกรมไว้แล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 3 เดือนคำขอทั้งสองประเภทเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตนะครับที่นะครับสำคัญตรงนี้คือสำคัญคือว่ามีแผนการผลิตแผนการจัดจำหน่ายหรือว่ามีการจัดทำหนังสืออนุญาตให้ใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยการเข้าร่วมโครงการนะครับมีคำแนะนำนิดนึงตรงที่ว่าข้อถือสิทธิ์ ของแต่ละคำขอจะต้องมีไม่เกิน10ข้อนะฮะและก็ต้องเป็นคำขอที่ยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
e-filing
โอเคค่ะ e-filing นะคะค่ะ
ครับผมถ้าเป็นคำขอต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องยื่นในประเทศไทยเป็นที่แรก
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้เขามีกำหนดเวลาไหมคะการพิจารณาเนี่ยช้าเร็วเท่าไหร่
มีครับผมถ้าเป็นคำขอสิทธิบัตรนะฮะ12 เดือน
ค่ะ
นะครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ เป็นอนุสิทธิบัตรก็จะใช้เวลา6 เดือนนะครับ
อืมค่ะสิทธิบัตร12เดือนและอนุสิทธิบัตร 6 เดือนค่ะ
อนุสิทธิบัตร 6 เดือนถูกต้องครับ
ค่ะและหวังว่าประเด็นที่เราทั้งสองคนนะคะได้หยิบยกมาชวนทุกท่านพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้ท่านได้ไปคิดต่อยอดเกิดเป็นนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านนวัตกรรม ในด้านอุตสาหกรรมอาหารค่ะซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาเองในฐานะหน่วยงานของรัฐนะคะก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้ธุรกิจของท่านหรือตัวสินค้าของท่านเนี่ยได้รับจด เป็นทรัพย์สินทางปัญญาในประเภทต่างๆนอกเหนือจากสิทธิบัตรเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นทางกรมก็มีความยินดีที่จะให้การช่วยเหลือในส่วนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาทางเว็บไซต์ ipthailand.go.th หรือกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตาม YouTube ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ